สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพา พี่ๆทุกคนนะครับ มาทำความรู้จักกับกล้วยไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ที่มันมองแล้วอาจจะไม่เหมือนกล้วยไม้นะครับ อาจจะเป็นเหมือนแบบอ่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมเห็นเขาแล้ว ผมรู้สึกว่า ผมชอบเพราะด้วยความที่เขาแปลกอะไรประมาณนี้เนาะยิ่งพอมาเลี้ยงแล้วเขามีดอกนะ ผมรู้สึกว่า มันการเลี้ยง การเลี้ยงต้นไม้ หรือว่าเลี้ยงไม้ใบเลี้ยงไม้ดอกก็ตาม ถ้าเลี้ยงแล้วเขามีดอกเนาะ หรือว่ามีใบที่สวยงามที่แบบอย่างที่เราแบบ เราไม่ได้จินตนาการไว้ แต่คนอื่นเข้ามาแบบเกินจินตนาการเนาะเราจะรู้สึกดีมากเลยนะครับเดี๋ยวต้น กล้วยไม้ชนิดนั้นก็คือนี่นะครับ อันนี้มีชื่อว่ากล้วยเป็นกล้วยไม้ป่าครับ ชื่อว่าไก่ลายครับ ด้วยความที่แบบว่าเขาก็เหมือนแบบเอ่อมันจะเหมือนคล้ายๆกับพวกโฮย่านะน่าจะอยู่ในผมไม่ค่อยรู้ข้อมูลแน่นอนที่ชัดเจนว่าเขาอยู่ในสกุลอะไรกลุ่มอะไรวงอะไรนะครับ แต่ผมแต่รู้แค่ว่าอ่าอันเนี้ย ผมได้มามาจากทางด่านสิงขรเนาะพอดีผมไปธุระที่ทางภาคใต้แล้วก็แวะไปด่านสิงขรไปเจอมาเนาะ ก็เลย เอ่อเมื่อสองวันที่แล้วอ่ะผมมายืนพิจารณาดู ก็ดูความเติบโตของเขาเขาก็เหมือนเหมือนก็เหมือนเหมือนเดิมมาแหละ แต่ที่แตกต่างจากเดิมเพราะว่า มันดอกเขาร่วงลงมา ผมก็เลยเห็นว่าเฮ้ยมันมีดอกด้วยเหรอนี่นะครับ อันนี้คือดอกของเขา เนาะ นี่ครับไม่เลยนี่นะ ดอกเขา ไม่ได้มีกลิ่นหอมอะไรนะ <laughs> ไม่ไม่ได้มีกลิ่นอะไรแต่ว่ามันได้ความแบบ มันได้ feel ของ เอ่อถ้าเป็นพวก อ่าต้นไม้ก็จะเป็นพวกเนี้ยเป็นพวก rare item อะไรประมาณนั้น คือเป็นเป็นไม้ที่ อ่าน่าสะสม แล้วก็หายากอีกชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ไก่ไก่ลายก็อาจจะไม่ได้เป็นที่แบบโดดเด่นอะไรมากมาย แต่ว่าจะเป็น อ่ากล้วยไม้ชนิดหนึ่งที่ดูแล้วมันน่าน่าสะสมหายาก หน้าใบเขาจะลายๆอย่างนี้นี่นะครับ ดู ก็แปลกๆดีนะ แล้วก็หลังใบก็จะลายๆเป็นสีนี้ คือเราต้องทำความเข้าใจเลยว่า ต้นไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้กล้วยไม้ที่หน้าใบกับหลังใบคนละสี หน้าใบสีนี้หลังใบสีนี้นะครับ นั่นหมายความว่า เขาไม่ได้ต้องการแสงนะครับ เขาต้องการแสงที่น้อยมากนะครับ ถ้าหลังใบอีกสีหนึ่งหน้าใบอีกสีหนึ่ง หมายความว่าอ่าชนิดนี้ต้องการแบบแสงที่น้อยมากนะครับ แล้วเขาจะสวยจะเจริญเติบโตได้ดี อันนี้ผมก็ลองเลี้ยงอยู่ที่นี่ตำแหน่งที่แสงค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ แรกๆมาก็ก็ไม่รู้นะเข้ามาเลี้ยง คือเขาไม่ตายครับ แต่ว่าหน้าใบเขาจะต้องคายเม็ดสีออกไป ถ้าอยู่ในที่แบบร่มๆหน่อยเขาอาจจะสวยกว่านี้เนาะ เอาไว้คลิปหน้าผมจะขอเดี๋ยวผมจะขยับเปลี่ยนที่นะครับว่าให้เขาไปอยู่อีกที่นึง แล้วเขาจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวค่อยติดตามชมกันเนาะอันนี้ก็จะพาพี่ๆมาดูครับกล้วยไม้อีกตัวหนึ่งก็ชื่อว่าไก่ลายนะครับไก่ลายเขาก็มีดอกนี้รู้สึกแบบว่า เลี้ยงไปแล้วรู้สึกแบบว่า ภูมิใจว่า เลี้ยงไปแล้วอย่างแรกเลยไม่ตายแล้วก็มีดอกผมก็ไม่รู้เลยว่าเขาเลี้ยงยังไงผมก็ทำไว้แบบเอ่อทำไว้ได้หลายแบบว่าอันนี้มัดติดไม้อย่างนี้แล้วก็ใส่กระถางอย่างนี้ ด้วยความที่เราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วพื้นฐานของของเขาอ่ะเขาจะอยู่แบบไหนผมก็ลองลองทุกวิธีเนาะ สรุปแล้วว่าตัวเนี้ยเลี้ยงง่ายมาก เลี้ยงง่ายมากแล้วออกดอกมันก็ได้ความแบบเนี่ยสไตล์ประมาณนี้นะครับ มันอยากรู้ต้องทดลองสองแบบเดี๋ยวเราก็จะได้รู้กับความจริงว่าเขาจะต้องจริงอยู่ไหมจริงๆเขาอยู่ได้ง่ายครับอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว อ่าคลิปหน้าผมจะพาไปดูกล้วยไม้หรือว่าต้นไม้อะไรแปลกๆอะไรเดี๋ยวไว้ติดตามรับชมนะครับ อ่าคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆที่รับชมครับสวัสดีครับ